มาครับต่อจากคลิปก่อนเนาะที่เป็น ไอ ดี หลัก อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี รองผมเนาะก็เพิ่งเริ่มเล่นตอนเดือนก่อนเลยเนาะที่มีการให้ใช้พวก Google หรือว่าช่องทางอื่นในการล็อกอินเนาะผมก็เลยสมัครบัญชี Google มาเลยเนาะ ก็วันนี้เราจะมาพิสูจน์เนาะว่า ไอ ดี ที่ใหม่เนี่ยที่เพิ่งสมัครมาเนี่ย แล้วยังไม่ค่อยได้สุ่มเนี่ยมันจะออกง่ายจริงหรือไม่เนาะไอ้พวกตัวโคลาโบคู่เทพหรือว่าเกียร์เจ็ดดาวเนี่ย มันจะออกง่ายจริงหรือไม่เนาะ ผมก็จะมีงบอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ยสองร้อยสองตั๋วเนาะ เราเริ่มเลยปะ ก็เพชรผมมีน้อยเนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็น Android เหมือนที่บอกแล้ว แอล ดี Player มันเป็น Android เพชรหลักผมจริงอยู่ที่ในมือถือเนาะ iOS ก็เดี๋ยวผมน่าจะ สุ่มเกียร์ด้วยนะเดี๋ยวเราเอาอ้าวเชลเทียออกไวมากเลยครับโอ้โห เหลือเชื่อจริงออกง่ายจริงครับเนี่ยไอดีใหม่ออกง่ายจริงถึงจะไม่ใช่คู่เทพเนาะแต่โคลาโบก็มาแล้ว โอเคต่อแล้วก็ เดี๋ยวผมก็น่าจะสุ่มเกียร์ด้วยเนาะเดี๋ยวใช้มือถืออัดคลิปเอาเนาะ ไปโอ้โหตกใจแล้วตะกี้เชลเทียมาไวมากนะ ไปรวดเร็วเลย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมล็อกเนาะเอาไปล็อกก่อน เดี๋ยวเผื่อเอาไปย่อยเนาะ เกือบแล้วเกือบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบไปแล้วนะ ผมมาไวจริงๆครับตกใจเลย ก็ถ้าใครดูคลิปก่อนนะผมก็ได้ไปแล้วเนาะสำหรับเอ่อ อัลเบโดนะอัลเบโด ใส่มั่วก่อนแล้วกันเนาะผม เอานี้ใส่เล่นๆเฉยๆเนาะ ยังไม่ได้จริงจังอะไร เพราะว่าก็เพิ่งสมัครอะเนาะยังไม่ได้เก่งอะไรมาก ไป แต่ผมบอกกันนะว่าสำหรับคนเริ่มใหม่นะสุ่มนะครับโคลาโบอ่ะ มันแบกคุณได้แน่นอนแหละ เป็นเนาะคู่เทพอ่ะคือถ้าคุณได้ตัวหนึ่งแล้วคุณปั้นอ่ะ การันตีแน่นอนอ่ะมันแบกคุณได้อ่ะมันเก่งแน่นอนอ่ะเนาะเพราะว่าคู่เทพเก่งตลอดเนาะ ก็รอบนี้ก็ดูโหดอยู่นะผมแนะนำผู้เล่นใหม่ให้สุ่มเลยเนาะ แต่ว่ายังไม่ต้องรีบสุ่มเหมือนผมก็ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเพิ่ม rate เนาะคู่เทพก็จะมันก็จะเพิ่ม rate แค่สองตัวเนาะ ก็อาท่านไอกับอัลเบโดเนาะผมแนะนำให้ไปสุ่มตอนนั้นกันมากกว่าเนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะนี่ผมแนะนำเนาะ แต่ผมก็สุ่มไปเลยเนาะ สำหรับผมบอกเลยว่าชิวๆ <laughs> ไม่น่าแอคเลยเนาะเริ่มเงียบแล้ว ถามจริง ได้แต่เชลเทียจริงเหรอ โอ้โห อัลเบโดไออะไรเนี่ยท่านไอซ์ ไอซ์อุนโก ท่านไอ โอ้ย ท่านไออืมขนแอปเปิล ผมน่าจะสุ่มจนหมดเลยเนาะเพราะว่าไอดีรอผมตัวที่เล่นอยู่ตอนนี้เล่นไม่ค่อยไม่ค่อยจะไหวนะพีพีอ่ะ ผมก็น่าจะเอาคู่เทพให้ได้นะ อุ้ยเหลือร้อยตัวแล้ว ผมผมเริ่มหวั่นๆแล้วเนี่ย ไปต่อ อืม ผมผมเริ่มสั่นแล้วสั่นกลัวโอ้ขาล็อกอลิสอลิสขาล็อกอือหือ โอ้โหลูกเสือ ไปต่อ โอ้โห นักมายากลไฟ โคนี่ เมกาเมชีนแซลลี่ โอ้เรือยูนิคอร์นโคนี่ เริ่มไม่ใช่แล้วทุกคน เริ่มไม่ใช่ละเหลือเจ็ดสิบตัวแล้ว เริ่มไม่ใช่ละเฮ้ยแชมเปญ โอ้โห โอ้โห หกสิบตัวแล้วทุกคน ทุกคน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอันนี้ไอดีใหม่อะเนี่ย ส่วนมากเขาบอกว่ามันจะออกง่ายใช่ไหมไอดีใหม่ ผมแทบไม่ออกกันนะคู่เทพอะ หรือว่าคราวก่อนตอนเก้าปีผมรอกดหนึ่งทีแล้วได้ บราวอันนั้นไปแล้วอะบราวเขาเรียกว่าอะไรอะบราวบราวเบสบอลนะเนาะ ผมได้บราวเบสบอลมาแล้วคราวก่อนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมหรือว่ามันดวงมันไปออกตรงนี้หมดแล้ว บ้านะไปใส่ชื่อตัวแล้ว บ้าบ้าบอ โอ้โหบาวพเนจร เฮ้ยคู่เทพไม่ออกจริงเหรอ เอาเชลเทียออกซ้ำ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับคุณมันคืออะไร คืออะไร โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย เหลือสองรอบไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ออกครับทุกคน ไม่ออก คู่เทพไม่ออกเนาะเชลเทียออกสองตัว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับวงการ LINE Rangers เป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไง เฮ้ย เหลือจะเชื่อทุกคนทุกท่าน เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ผมนี่งงเลยนะแก ก็เดี๋ยวผมไปเข้าในมือถือก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไปสุ่มเกียร์เนาะ มันอาจจะไปออกเกียร์ก็ได้เนาะแบบสุ่มทีออกหมดเลยอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มเกียร์ดูเนาะดวงอาจจะไปที่เกียร์ไงโอ้อันอันอันนี้ warm อันนี้ warm โอ้ไปไม่ถูกเลยเงี้ย มาต่อจากเมื่อสักครู่นี้เนาะที่สุ่มแล้วได้เชลเทียสองตัวเนาะสำหรับ ไอ ดี รอง ไปเดี๋ยวสุ่มเกียร์ดีกว่า สุ่มสักพันเพชรเนาะพันเพชรไป ไม่ต้องหรอกเพิ่มลงเพิ่ม rate อะเนาะ อีกนานเลยกว่าจะเพิ่ม rate อะสุ่มเลยดีกว่าเนาะ รอโหลดแป๊บหนึ่งไป ถ้าได้เกียร์ก็ดีเนาะเกียร์ช่องกลางเนี่ย ผมว่าใส่ให้ตัวแท้งเนี่ยดูดีนะอ้าว เจ็ดดาวออกครับ เฮ้ยออกง่ายจริงครับเกียร์เจ็ดดาวแต่ไม่ใช่เกียร์โคลาโบนี่สิ อันนี้เนี่ยประเด็น โอ้โห เป็นช่อง ช่อง เอ นี้เนาะช่องสามเนาะช่องขวาเพิ่มความเร็วอัตราใช้ skill อัตราหลบ skill บอกเลยว่าบอกตรงกันนะไม่อยากได้เลย <laughs> มาจากไหนก็ไม่รู้โอ้โห งงนะครับทีนี้โอ้โห มาจากไหนครับเนี่ย หรือจะเชื่อ เหมือนเชลเทียที่ฮะมาจากไหนไม่รู้ดิ อืมอืมว่าวหมดเลยครับโอ้โห ไปเอาอีกรอบไป อีกสักทีไปเลยไป ไป อืมห้าอุ้ยได้รองเท้าโอเคอยู่เนาะ บอกกันว่าเกียร์รองเท้าเนี่ยจำเป็นมากนะผู้เล่นใหม่นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะผมแนะนำให้หาเกียร์นี้นะ มันดูดีมากนะมันเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ ลดไอ้แร่ที่เราใช้เนาะตรงนี้ผมว่าดีมาก ผมผมแนะนำนะให้หามาใช้ก็ได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะเป็น Starter Pack อ้าวนี่ไงครับออกแล้วเนาะสำหรับเกียร์โคลาโบแต่เป็นหกดาวเนาะ ก็เป็นช่องสามเนาะเครื่องประดับเนาะ ที่ของออร่าเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็อุ้ยเรื่องความเร็วสร้าง ranger ใหม่เนาะแล้วก็ตั้ง skill ยังไปไม่สุดเนาะอยากได้เกียร์เจ็ดดาวมากกว่านะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห รอบท้ายไปรอบท้ายไปเนาะ โอ้โหงงเลย ไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหือ ไม่ออกแล้วท่านผู้ชม ผมว่าสุ่มโคโรโบสักรอบไหมสามร้อยเพชร สักทีไป เดี๋ยวผมก็น่าจะเก็บเพชรยาวๆเนาะสำหรับเผื่อไว้โคโรโบหน้าเนาะเผื่อเป็นตัวอวยหรือว่าแสงมืดอาจจะเก่งเนาะ สำหรับรอบต่อไปเนาะรอบต่อไปเดือนหน้าแสงมืดเนาะสำหรับคนไม่รู้นะ ที่ไม่ใช่เมษานะหมายถึงแบบเอออีกนานโอ้โหอลิสอุ้ยตัวบินโอเคอยู่ โอ้โห โอ้โหไม่ออกแล้วครับ โอ้โหไม่ออกแล้วครับงี้เออขอเอ้ยเกือบจบคลิปแล้วสุ่มกบกันไป ขอกบหน่อยเนาะ มามาอุ้ยโอเคอยู่โอ้ยดีดีโอ้โหโอ้โหไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ ก็จบคลิปอยู่ที่นี้เนาะ ไปแล้วครับ